ความสัมพันธ์ที่ราบรื่นระหว่างไทย และกัมพูชามีความสำคัญต่อเศรษฐกิจทั้งสองประเทศ หากเกิดความตึงเครียดรุนแรงอาจนำมา ซึ่งผลกระทบที่คาดไม่ถึง การค้าชายแดนจะได้รับความเสียหายอย่างหนักโดยเฉพาะพื้นที่สำคัญอย่างตลาดโรงเกลือ และด่านอรัญญประเทศผู้ประกอบการไทยจะขาดรายได้ทันที ประเทศไทยอาจประสบปัญหาขาดแคลนแรงงานในภาคส่วนสำคัญเช่นก่อสร้างเกษตร และโรงงานซึ่งพึ่งพาแรงงานจากกัมพูชา ภาคการท่องเที่ยวจะสูญเสียรายได้จากนักท่องเที่ยวชาวกัมพูชาที่เดินทางมาจับจ่ายใช้สอย และรักษาพยาบาล นอกจากนี้ภาพลักษณ์ของไทยในเวทีระหว่างประเทศอาจถูกมองในแง่ลบ และกระทบต่อบทบาทการเป็นศูนย์กลางอาเซียน เศรษฐกิจบริเวณชายแดนจะซบเซาอย่างรุนแรงพ่อค้าแม่ค้ากัมพูชาจะขายของได้น้อยลง และการจ้างงานจะลดลง แรงงานกัมพูชาจำนวนมากในไทย จะต้องเดินทางกลับประเทศทำให้รายได้ครัวเรือนหายไป และอัตราว่างงานเพิ่มสูงขึ้น กัมพูชาอาจต้องหันไปพึ่งพาประเทศอื่น เช่นเวียดนามหรือจีนในด้านการค้าและการลงทุนมากขึ้น ความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นอาจกระตุ้นกระแสชาตินิยม และทำให้การเจรจาในอนาคตมีความซับซ้อนยิ่งขึ้น